เอาล่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนทำหมัดแวมไพร์กัน ขั้นแรกเราก็ไปดูว่าจุดที่เราซื้อหมัดแวมไพร์อยู่ไหน แล้วเราก็ไปดูส่วนประกอบในการซื้อมัน มันจะอยู่ข้างขวาของมอนเลเวล 2475 เดินเข้าไปทางกรงนี่เลย คือมันจะมี NPC ที่เรามาซื้อหมัดกู หมัดแวมไพร์กัน ขั้นแรกคุยกับมัน มันจะไปให้หาของตามนั้น อย่างแรกที่ต้องมีคือหัวใจเลเวลทานหนึ่งอัน ดาร์กแฟรกเมนต์สองอัน ลูกไฟปีศาจ แล้วก็เขี้ยวแวมไพร์ แล้วก็หมัดนี้ไม่เกี่ยวกับหมัดอื่น คือมันทำได้หมด ไม่ว่าจะเวลไหนก็ตาม ขอแค่มีหัวใจเลเวลทาน ดาร์กแฟรกเมนต์ก็พอ แล้วก็อย่างอื่น และอย่างแรกที่เราต้องมีคือหัวใจเลเวลทานหนึ่งอัน คือเราจะได้จากการตีเลเวลทาน ดาร์กแฟรกเมนต์ คือเราต้องมาตีหนวดดำ ถ้าเกิดมีคนมาเสกบอสหนวดดำก็แนะนำให้มาตีด่วน เมื่อตีเสร็จแล้วก็จะได้ดาร์กแฟรกเมนต์หนึ่งอัน ก็จะได้แบบนี้ อันต่อไปคือลูกไฟปีศาจ คือจะได้จากเกาะมอเรีย มันเป็นมอนในนี้ เข้าไปตีมันเลย และอันสุดท้ายคือเขี้ยวแวมไพร์ ก็จะได้จากมอนแวมไพร์ หาของครบตามนั้นแล้วก็ไปซื้อหมัดหรือแลกหมัดกันเลย สำหรับเงินที่ใช้คือ 5 ล้าน แล้วก็แฟรกเมนต์ 5,000 ก็จะได้เป็นหมัดแวมไพร์มาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับหมัดนี้ก็ตอนตีปกติมันก็จะดูดเลือดให้ ตอนใช้สกิลก็เหมือนกันดูดเลือด มันเป็นหมัดที่ดีที่สุดแล้ว